Tab tom ntxiab tsi na. ตอนนี้หมาก็กำลังนำกลิ่นอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวสัตว์อะไรอยู่นะ มันไล่ มันนำไปพุ่น มันนำไปละ พบเห็นยอดจงละ เห่าละ มันน่าจะเจอละ ลองลอง โอ้chuyện tao khán giả sâu thế.
ไปก็สู้ละสู้ละ มันไม่ใช่หมูป่านะ มันเป็นตัวเม่นนะ อย่าเจ้านะ เอาเจ้าของนะ นะพอเออตัวเม่นเนาะ คิดว่าเป็นหมูป่านะ แต่ไม่ใช่หมูป่านะ ชาวเนาะนะ ตอนนี้ก็ ตันปากรูแล้วนะ ตันปากรูแล้วเพื่อไม่ให้มันออกนะ ให้แต่หมาแม่กับ เม่นอยู่ด้านในนะ ไปไปไป ไป เอา ไปไป เอา เด้อ แต่เช้าตัวหมาเอาอย่างนั้น ตอนนี้ก็หมาแม่อยู่ด้านในนะ เยอะหมาเนาะตัวหมาแม่เลย อ่าตอนเลย เจ้าท้าให้นะบอกเลย Rồi. À. Rồi ta. À. เอามาตอนตรงกลางนี่นะ เออไล่เลย ฉันจะตัวตัวนะแต่จะเอามาตอนชงตานะตัวหมากัด หัวไม่เป็นเอาละ ได้ละเม่นตัวจริงนะเนี่ยนะ หมาแม่ยัง หมาแม่โดนเข็ม เยอะมากเลย แต่ละจ้านะ แต่ละด้วยด้วย เอาเด่นถึงยกคอนะนะเอาเด่นถึงยกคอนะเท่าไรนะ หมาแม่ตัวที่เข้าถ้ำนะคือตัวนี้นะ เดี๋ยวจ้านะ ฮะก็ประมาณหมูนะ ฮะเอาเดี๋ยว ฮะ นะไอ้ตัวหมูจน ไอ้ตัวหมูจนเจียนะนะ ฮะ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  ฮะฮะก็มาอยู่ดีเด้อนะนะ นะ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  นะจ้าจ้าฮะ ฮะฮะ นะจ้านะ นะนะ นะจ้า อ่าตัวนั้นนะตัวชอนะ ตัวนี้แหละตัวที่ เกือบแทงหมาแม่เรานะ แทงตาเกือบบอดนะถ้าว่าสูงอีกหน่อยนะก็อาจจะบอดได้นะ มันเข้าจำข้านี่นะ มันเข้าลึกมากเลยนะ กาตอกนะ อยู่ลุชูเนื้อเจียนเกาเนาะเนื้อเกามันตัวปตตะเฮานะยะแต่แต่ฉันเท่าไรนะ ไปไปเจอไหม หมอนี่จีนี่จีชัวปูกอนะ ทำภารกิจเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมกลับละ ไล่เจจากอามุเจอ ไล่จะไปเชื่อเด้อ ได้เม่นแล้วนะ ได้เม้นแล้วก็ จะกลับเลยนะ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว แต่เราป้ากดไลค์กดติดตามให้เราเพื่อก็มอบกำลังใจ เดี๋ยวคลิปเชื้อๆเราไปเสียเราใช้เด้อ มาชินชี้ตัวหรือคลิปนะ พบกันคลิปใหม่นะเพื่อนๆนะ